อ้อย
อ้อย
สวัสดีพี่น้องครับ รอบเดึกหมู่บ้านมีคนถามว่าอยากอยากเห็นแม่หยกว่าซั่น
เอ้า
เอา
นี่ได้เห็นแล้ว
ท่านชีอยากมั่งฉัน
สวัสดีค่ะ
เอาเขาจะถามหามันพี่โยก
บ่ได้เห็นกันโดนแหมแม่
แล้วก็ถามหา อ่า
จะตีกันเด้อญาติดารากันเด้อ
คุณน้อง คุณน้อง
เป็นข้าวดิ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไรชอบอะไรอวัยวะ
ชื่องัว
น้อง
น้องชื่อวัวชอบยัวอะไร
ชอบยั่วอะไร
ชอบยั่วอะไรวะ
ทำอะไรนี่ เป็นเป็นถามมาเฮ็ดอิหยัง
หนูชื่อปุ๊กลุกชอบ
ชอบหยัง
ชอบปลุกอวัยวะ
ผู้ลูกทำอะไรตอนนี้ เวลา
เออปุ๊กลุกกินข้าวค่ะ
สี่ทุ่มปาดคือได้หยังกินแรงเนาะแม่เอ้ย
กิน กินข้าวกับอาหารกินจ้า
จีนหยัง
อาหารกิน อ่า
คือว่าอาหารจีน
นี่เลย
คือวางสั่น
ปลาปลาดิบ
โอ้กินปลาดิบอาหารญี่ปุ่นสะดอกปลา
ใช่
ปลาเมียจ้ะ
ดิบนะ
ปลาเมีย
ปลาหยังปลาเมีย
เมื่อเงินแล้วกิน
ปลาร้า
สองสามมือมากกินเนื้อย่าง
กับฟังเขาเนี่ยเขาเล่นมุก สอนเพิ่นแหน่เพิ่นเล่นมุก
ปลาเมีย
ปลาเมื่อย
จ้ะ
โอ้โอ้ปลาร้า
ปลาร้า
กำลังสิเรียนหาแดกดัก
เล่นมุกว่าปรึกษากัน ได้พักมาได้ไสล่ะพอลูก
ผักกระเดา
กระเดาใส
ผักกระเดา
พากี่ตัว
ผักหวานเนี่ย ผักหวานอันนี้ฝั่งนี้หวานมากเลย
ถ้าหวานทำไมไม่แกงใส่ไข่มดแดงล่ะ
ฮะอืมแล้วก็
ป้าพี่น้องแล้วกัดบักพริกหน่วย กินให้เบิ่งจักคำแหน่
อิ่มแล้ว
กินให้เบิ่งแหน่เร็วๆคำหนึ่ง
เจะคองเนี่ยเป็นหยังก็มากันมันเขาว่ากินข้าวตลอดเลย
เอาก็เห็นผู้หน่อยผู้จอยกินให้มันสิได้มีแฮง
ว่าจะมาบอกเลี้ยงบทมันกว่าล่ำมาคอยเครียดท่าน
เอาเร็วกินให้เบิ่งคำหนึ่งแหน่หาบักพริก
คอยเครียดว่าท่านเศร้า
บักพริกใส่พร้อมแล้วก็ผักใส่พร้อมให้เบิ่งแหน่พี่น้องอยากเห็น
เอาพริกหน่วยละคำ
เร็วๆจำเร็ว
คำละหน่วย
เร็ว
เนี่ยมันพี่จะว่าไม่มีออกตาละ
ตก ยำหมกพริกมึงหันเนี่ยวันตาเลยว่ามันน้ำปลาปลาแตก
เอา
ถ้ากันยำคำละหน่วยบ่เนาะ
เอาเร็วๆกินจำปลาแดกพี่น้องเบิ่งในคำหนึ่งพี่น้องอาหารรอบดึกของ อ่านางเอกรจนานะครับปาด
ปลาแดกปลากระดี
ได้มาแต่ไสปลาแดกขโมยมาตินี่
ไม่ไม่ไม่ทำเองไปยกสะดวกมาเฮ็ดเอง
โอ้
ปลาแดกปลาขาว
ขาวใสคือดำแท้
เอา
ปลาขาวทุ่ง
อ๋อหมายถึงชื่อปลา
ใช่ ถ้าภาษาอีสานก็ปลาขาวนา
อ๋อ
ภาษาไทยก็
ปลาขาวสร้อย
ปลาขาวทุ่ง
ปลาขาวสร้อยเป็นไงบัดนี้
เอาก็บะห้าในยิ้มเนี่ย
มันเป็นตาห่าก็สิห่าอยู่ดอกมันบ่เป็นตาห่ากินให้เบิ่งแหน่
อันนี้ปลากระดี
กระเดิด
ภาษาอีสานปลากระเดิด
ปลาขี้เดือด
แต่มันนี้มันมาครึ่งตัว
สภาพมันตายเนาะมันเหลือเครื่องตัว
แย่กว่าสีกมัน
เอาบ่
เขาเฮ็ดจังสีก
เอาลองเบิ่งคำหนึ่ง
เวลากินเขาก็สีกจังสีกอันนี้
เฮ้ยข้อขาดแล้วบัดนี้เอา
เอาหัวทิ่ม
แต่ก็มากวายคน
เอิ้น
มันนัวแห้ง
ป๊าด
ปลาเดือด
เป็นตาเป็นความดันอิหยังเป็น
ปลาที่เดือดปลาน้องเดือด
เอาให้เขาสิป้าขึ้นไปตะสั่นไหลไปตะโลกไตทำหากูเตะ
เออ
สีออกเครื่องหนึงครับพี่น้อง เครื่องนี้เอาไว้ค้ำรุ่นค่ะ
คำรุ่น
ปลาน้องเดิด นี่นะโอ้
คำรุ่นนี่ชื่อคนบ่
ค้ำรุ่นนี่ซื้อคน โอซื้ออัน
เอาบักพริกบักหยังคือบ่ใส่คือว่าใส่บักพริก
อย่าฟ้าวฟ้าวไปใส่หนึ่งเขาเอาดูกออกก่อน
ดูกหยังก้าง ปลาเขาเรียกก้าง
เออเขาเรียกว่ากล้างปลา
ถ้าหมูถ้าเนื้อเขาจึงเรียกดูกซั้นดอก
ดูปลา
นี่ค่ะ
ปลาหญิงเดือด
เฮ็ดเขาเป็นโตงโลงนะคะทำข้าวเป็นโตงโลง
เอางั้นใส่อีกบัดนี้
กินง่ายอยู่ง่าย
เครื่องเคียงเอ้ยเห็นแล้ว
สไตล์ ลูกปุ๊ก
อันนี้คือ
เมลี่เจ้าออมมาพี่เออเมลี่อะไร
สิ่งที่เด็ดที่สุดในโลกเลย
มะขิด
มาฟิช
มะขิดบ้านเพิ่นบ่
มาฟิช
ของแท้
มะขิด
ของแท้เลยค่ะบ่แม่นลูกสูบเด้อ
มาฟิช พอเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
มาขีด
เราก็กินเลยจ้า
ปื๊ดหน่วยละคำคำละหน่วยบัดนี้แม่งมีออกตา
ไม่กินผักเหรอ
อืมผักก็คืออัน
ผักมาจากไหนนี่
ผักกวางตุ้ง
ผักกาดดองมาจากไหน
ของพ่อใหญ่แหลม
รักดิ กระเทียมด้วยจะได้ไม่เป็นความดัน
เขาไปนอนในเบิ้งในถอพอลองแล้วอยู่ห่าน
บ่แม่นเทิงดันเทิงหวานติเดี๋ยวนี้ ไปหาหมอเที่ยไป
เอ้ยกัดกระเทียมผักกระเดาด้วยทีนี้ม้วนกระเดาด้วย
โอ้ทั้งขมทั้งหวานทั้งเค็มด้วยกัน
มะขามพร้อมยัดเข้าไปอีก เอ้ยกระเทียมเป็นหน่วย
นอนหลับเท่านั้นไม่ได้ว่าวนี่นอนบ่หลับ ถ้าก็บอกคำนอน
ป๊าดพี่น้อง
ขางนี่แหละ
กินข้าวรอบดึกจ้ำปลาแดกกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์น้องปูลูก
กินสบายสบายสไตล์พวกลูก
อีเฟิงไปไหนวะ
กินปลาแดกเป็นตัวเอ้ย
วันนี้ไปนอนกับพี่เหมียวเลยเด้อ
จับขึ้นมาให้เบิ่งจักตัวอีกแหน่
พี่เหมียวบอกว่าอยากมีคนนอนข้างเออก็ได้
จับตัวใหญ่มันออกมาแบบเบิ่งป๊าดหาเองอีหลีหรือตั๋วเพิ่นเนี่ย
นกสะดุ้ง
พี่เหมียวมันล็อกหน่อยพี่เหมียวต้องมันเป็นหมู่
นกสะดุ้งได้เลย
เดี๋ยวเด้อๆๆๆ
นกสะดุ้งได้
เอาขึ้นไหมขึ้นไหมเอาเออเอาอย่าบังหน้าเออ
ไม่ได้มูแบบนั้นยิงมูแบบหัวโปก
อุ๊ยเจ้า หาสิได้อีหลีตินี่
อืมเอาผมจะลดห้อยห้อยแล้วก็บีบ
บ่ก่อนสิเป็นปลาแดกนี่ขั้นตอนเจ้าเฮ็ดจั่งใดคือสิเป็นปลาแดก
ยกสะดุ้งก่อนค่ะ
แม่นแล้ว
ก็บีบของน้าใส่
บ่แม่นเจ้าเอาหยังนี่มาเฮ็ดให้มันเป็นปลาแดกนี่ปลาสดๆนี่แหม
คั่ว
อ่าเขาเอาปลามาคั่วเก็ดค่ะ เอาเอาเอาอุจจาระออก
เออ
เขาจะบอกว่าไม่ได้เขาทำอะไร
อืม
เอาอุจจาระออกแล้วแล้วปุ๊บแช่น้ำเขามาแช่น้ำเกลือ
จำเกีย
นั่นคือว่าน้ำเขาเอาเอาเนี้ย
แช่น้ำเกลือแล้วแล้วแข็งแกแด
ใส่น้ำเกลือก่อน
เออ
ดีๆปุ๊บเอาออกมา
เกลือดาเกลือแกงธรรมดาเรานี่บ่
จ้า
โอ้
เอามามามาหมักใส่น้ำเขามาเนาะ
อืม
นำเข้ามา
แล้วก็เอ่อ
ขาวรั่วๆ
แช่ไว้มาเขามาเขาวัวรัวปุ๊บเอามาขึ้นใส่ห้ำใส่เกียร์
ใส่รำ
เอาไปแปลงเนาะค่ะ
ใส่เกลือก่อนหมักใส่เกลือก่อน
เอาใส่เกียร์
จังเอาห่ำมาใส่
เออ
น้ำเข้ามาแล้วเราก็ไปแปลง
รำ
ใส่ห้ำเอ้าเอาคือลมวีวี
อันนี้พอแหลมเราเห็น
อืม
เอายังข้างนี้กับมีไรสดแซ่บหลาย
ผู้นี้นอนหลับแล้วพู้นน่ะ มานอนคักนอนแหน่แท้
มันคันคนมาหลายนี่กินเป็นโตเลยยำเป็นโตเลย
อันนี้อายบ่นี่
อาย
โอ้ คนบ่หลายพะนะ เพิ่นอายเพิ่นเลยบ่กินเป็นตัวเพิ่นก็เลยกินเทื่อละครึ่งตัว
จ้า
โอ้ พี่น้องเอ๊ย
จะเอาปลาปลาที่ใหญ่นี้ที่สุดมาเห็ดปลาแดกอยู่
ปลาหยัง <laughs> เว้าเป็นตาถูกปิดช่องไวไวแท้
ปลาทู
บ่ใหญ่ดอกปลาฉลามพู้น
ปลาวาฬ
มันบ่มีไหใส่คันเอาปลาสลามมาเฮ็ด
เอาก็ใส่อั่น อันนั้นเด้ใส่โอ่งโอ่งโอ่งแดงโอ่งน้ำ
บ่ได้
บ่ได้ติ
ถ้าหางมันคือเก่า
ตัดครึ่ง
บ่ตัดมันสิบ่โตบ่งามคือปลาเขา
กับเฮ็ดบ่อปลาติล่ะเอาน้ำใส่คือปอคือเลี้ยงปลานี่แหม
อะเฮ็ดปลาแดกใส่หนองนะหนองได้แม่นบ่
แม่นเราเอาเกลือลงเลยเราคั่วมันลงในน้ำ
สิบ่ได้พาเลียดปาดโทษปลาแดก
ยามสิจ้ำก็พายเรือลงไปจ้ำ
พี่น้องจังได๋จังว่าให้ข้อยเฮ็ดปลาแดกใส่หนองน้ำบ่โลด
อยากจ้ำ เฮ้มันตัวใหญ่เนาะพายเรือลงไปจ้ำบักพริกเราก็ใส่เรือเราไป ใส่ถ้วยใส่บ่วงลงไปปั้นกับข้าวลงไปจ้ำในหนองเลย
ขี้ข้อมันกินเลยแม่นบ่
แม่นขี่คอกินแล้วคาบซิดเลยบัดนี้
ให้มุกดาหารกินจั่งซั้น
เฮ็ดแหล้วเนาะบ่ว่าแล้ว
ผักกะเดามุกดาหารนี่หวานบ่
ก็สิขมคือกันล่ะ
ผักกะเดาหวานน้ำตาลขม
ผม
ผักกะเดาเริ่มสิปรุงให้ฟังแหน่ข้าวขึ้นนาปลาขึ้นเล้า
ถามเนี่ยปลายังขึ้นเหล้า
ปลาหยังปรากฏว่าเป็นข้าว
ไม่ใช่
ปลาหยัง
ปลากินตะละ
กับปลานี่ล่ะข้าวขึ้นนาลองว่าดูล่ะ
เข้าขึ้นหน้าปลาขึ้นเหล้าผักกระเดาเริ่มสีปอง
แล้วคอนำแหน่โปงโองโองเนี่ย เอาใหม่
พระเจ้าเรือมึงหนา
เออบ่เป็นหยังดอกอ้ายมีจุดประสงค์
พระเจ้าเรือมึงหนา
เขาเซาแล้วผักกะเดาเริ่มสิปลงใหม่
เข้าขึ้นหน้าปลาขึ้นเหล้าผักกระเดาเริ่มสีปองฟ้าเอ้ยฟ้าตัวมาตัวมกระยาแม่
เอาก็บ่ต่อก่อนนี่มันจบให้แหน่เนาะ
บอย
เอาล่ำลาคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้
คือฝ่าวล่าไปใส่ไปไว้แท้
มาซ้อมมาซ้อมเอาบอกใครเว้าบ่บ่เว้านะพี่น้องเนาะเจ้าก็ได้
บ่ได้บอกอีหยัง
อิ่มแล้วไปเข้าอันนั้นคือบ่กินข้าวกับบักขามก็กินหวานแหละเนาะกินอีข้าวแล้วก็กินหวาน
โอ้ยมันบ่ไหวแล้วหมดปลาแดกซี่โตวพุ่นเนาะ
ป๊าด
เขาก็ปลาแดกตอน
กินข้าวกับปลาแดกพะนะพี่น้องโอ้
สองสามมื้อมันกินข้าวกับเนื้อย่างบ่ได้เอื้อนหมดสิกิน
เงินเบิดได้กินข้าวกับปลาแดกติบัดนี้
เออกินเนื้อย่างบึ้มบึ้มบึ้ม
โอ้ยตาลิโตนสาดพี่น้องเอ้ยไปกินในยามซุมื้อบัดนี้สุดท้ายแล้ว
ยก จำไปแดก
เอาคือว่าตัดชุดเพชรอันชุดลำเพลินนางเอก โอ้
พอแล้วพอแล้ว
งามแล้วว่าติ
แต่ก็อยากได้อีกสูตรหนึ่ง
สีหยังอยากได้สีหยัง
ก็ได้สีเหลือง
เบอ
สีเหลืองกับสีข้นบุรี
เอาพี่น้องผู้ใดที่สนับสนุนชุดไปปูโรนะครับ สีเหลืองกับอยู่วัดเนี่ยตากเต็มมึงบ่เอาบ่
อีมอนผ่านเบิด
ลำลาไปก่อนพี่คลิปนี้นะครับ พี่น้องให้เพิ่นได้ไปพักผ่อนนางเอกเฮาเดี๋ยวเสียงสิแหบนะครับสำหรับคืนนี้
องฟ้า
เอาไปเถอะพี่น้องว่าสินอนบ่หลับ ไปแล้วพี่น้องคร
ค่ะพี่น้องฝากเลยนะค่ะเด้อวันที่
ับ
25 นะคะ 25 ธันวา2564 เปิดวงเปิดฤดูกาลคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้ใดมาท่านได้ซื้อบัตรจองตั๋วฟ้าวซื้อได้อพี่น้องเด้อบัตรราคา 108 บาทนะครับ บัตรออนไลน์ราคา 108 บาท หรือใครที่จะมาได้หน้างานบัตรละ 120 บาท แต่พี่น้องอย่าลืมนะคะเด้อเฮาต้องทำเลยทำตามมาตรการของผู้ใหญ่เพิ่นตั้งไว้
ว่า
บ่ว่าสิเป็นหนึ่งผ้าปิดจมูกหรือว่าแมสนะคะสองพบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ พี่น้องผู้ที่มานะคะให้พี่น้องมาเมืองมามวลน้ำกันนะคะ วันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงใครมาไม่ได้อย่าลืมนะพี่น้องเด้อบัตรออนไลน์ 108 บาทเอ่อรายละเอียดอยู่ที่ อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ ยังรอกำลังใจนะครับ ทีมเฮากำลังรอกำลังใจพี่น้องเด้อ
ค่ะ กำลังใจบอดโบกับสอบพวกลูกบายเด้อพี่น้องนะขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณทุกคนทุกคนค่ะ
เอา ล่ำอวยพรเพิ่นแหน่ให้ให้เจ้า
ฟ้าเอ้ยฟ้าถ่วมมาถ่วมกระยาแม่มัน
ให้เจ้าหางเจ้ามีเนี่ย
นะ
ให้เจ้าหางเจ้ามี
ให้เจ้าห้างจะมีเด้อแม่เด้อให้เจ้าลำเจ้ารวยเออจะให้เจ้ามีความสุขให้เจ้า เอ่ออ่าปลอดโรคปราศจากอ่าโรคภัยไข้เจ็บ เออย่างไปขอให้ตกเอ่อขุมเงินขุมค่ำเอ่อให้พี่น้องคันรวยแล้วอย่าเสลืมเมอสมอกับพระเอกโบน้ำเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพื่อนเพลงทุกคนนะคะขอกำลังใจจากพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้สักมีสักก่อนเอาพอกันไหมในคลิปต่อไปกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามพอจะพ่อคลิปต่อไปปุกลุก โอ้ยคลิปบอกว่าจะมาไม่ต้องจะของฮะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย